สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัยได้สนับสนุนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา แปลงนายนารากรเขียวในวังประเภทงบประมาณเงินกู้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขนาดพื้นที่จำนวน สาม ไร่ นายนรากรเขียวในวัง บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่ที่ ห้า บ้านเหล่ายาว ตำบลหนองบอน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พื้นที่โคกมีการปลูกไม้ยืนต้นประเภทไม้ยางนา มะพร้าว กระท้อน มีการปลูกพืชผักสวนครัวเช่น มะเขือ มะนาว กล้วย สามารถปลูกไว้บริโภคแบ่งปัน และจำหน่ายได้ทุกสัปดาห์ทุกเดือน ตลาดภายในหมู่บ้าน โดยมีรายได้ประมาณ ห้าร้อย บาทต่อสัปดาห์ มีการนำผลิตภัณฑ์ในแปลงมาแปรรูปเป็นน้ำหมักชีวภาพจากกระท้อน มะนาว มะกรูด กล้วย พื้นที่หนองน้ำคลองไส้ไก่เจ้าของแปลงมีการเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับครอบครัว เหลือสามารถจำหน่ายในระยะเวลา หก เดือน ส่วนคลองไส้ไก่จะปลูกพืชน้ำเช่น ผักบุ้ง เลี้ยงหอยเชอรี่ กุ้งฝอย ซึ่งสามารถนำมาเป็นอาหารทำน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยน้ำในพื้นที่ พื้นที่นาปลูกข้าวโดยมีผลผลิตจากข้าวที่ปลอดสารพิษ มีความปลอดภัยไว้บริโภค การปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยใบเตย มีกระบวนการขั้นตอนดังนี้ การเตรียมดินตรวจสภาพดินให้มี พี เอช เป็นกลาง โดยใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จากปลวกผสมกับข้าวเหนียว ทำเป็นน้ำหมักชีวภาพบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ การคัดเลือกพันธุ์มะพร้าว ใช้พันธุ์เตี้ยใบเตยจากอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร การปลูกจะปลูกตามริมหนองน้ำเพื่อให้ได้รับความชุ่มชื่น การปลูกและการดูแลจะใช้ปุ๋ยชีวภาพที่หมักไว้ฉีดพ่น ใช้เกลือโรยรอบโคนต้นมะพร้าว จะทำให้มะพร้าวมีรสชาติหอมหวาน การใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวบำรุงดิน การทำโคกหนองนาเกิดจากความขยันอดทน การคิดแก้ไขปัญหาปลูกพืชเชิงเดี่ยว จึงหันมาปลูกพืชเชิงผสมผสาน ทำให้เกิดภาวะเหลือกินเหลือใช้เริ่มแจกและขาย การทำโคกหนองนาทำให้ชีวิตมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตสดใส ได้มีโอกาสอาศัยอยู่กับครอบครัว ครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เนื่องจากได้กินอาหารที่ปลอดภัยที่ได้จากโคกหนองนา มีวิถีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ได้เดินตามแนวทางคำสอนของพ่อหลวง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า และได้เผยแพร่แนวคิดนี้ต่อผู้อื่นผ่านช่องทางต่างๆ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง